สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับสามพ่อลูกคือเก่าอีกอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากิน ปิ้ง
ปลาข่อใหญ่บ่
มาฮอดแล้วข้าวใหม่ปลามันครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินปลาข่อครับปลาเผาครับ นี่โตลมหนาวยังร้อนๆอยู่เลยนี่นะโอ้ยสะพอแม่นตายครับ นี่ <laughs> เผาเองปิ้งเองครับนี่ฮ้อนๆเลย ใส่กับแจ่วนี่เป็นแจ่วมะเขือเคือเด้อพี่น้องเอ้ยนี่แจ่วมะเขือเคือนี่เฮ็ดง่ายๆครับ จีมะเขือเคือ แล้วก็ตำตำแล้วก็เอาบักพริกบักพริกผงนะพี่น้องใส่แล้วก็บีบน้ำปลาใส่ขาดบ่ได้นี่ผงชูรสครับแนวนัวแซ่บๆใส่กับอันหนึ่งเห็ดครับทางนี้
เดี๋ยวพ่อดำ
หนึ่งเห็ดบ่แม่นบักถั่วลันเตาเด้อนี่ เป็นบักถั่วแปบว่า
อ๋อ
เอ้า อันนี้มันคือว่าขาดผงชูรส มันบ่แม่นขาดครกบ่
เอาขาดโคกบ่ซะ
ขาดครกบ่ได้จ้ะ
ที่แน่ๆอย่าลืมโคกนะครับ เด้อไว้ตำเนาะนี่ก็สิเป็นผักคะน้าลวกครับ อันนี้ผักสดๆนี่สิเป็นผักกาดขาวครับ กินหลายมื้อแล้วบ่ทันเบิดอยู่ <laughs> มาใส่แซ่บๆครับมื้อนี้เบิ่งพ่อดำปอกให้ก่อน โอ้ยน้องวุ้นปอกนะครับพ่อดำที่โจกข้าวให้ก่อนข้าวฮ้อนแม่โอ้ยตัวใหญ่ๆมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำน้องวุ้นน้องวายครับมื้อนี้ข้าวใหม่ๆฮ้อนๆคือเก่าครับโอ้ยพุ่นน่ะข้าวใหม่ๆฮ้อนๆคือเก่าครับ กับกระปูดองแน่ได้บ่ครับ เบิ่งพ่อดำเฮ็ดให้
ได้จ้ะ
โอ้เนื้อขาวโอซัวเลยครับอาดพุ่นน่ะพุ่นน่ะคือได้กินแนวแซ่บแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
อย่าลืมกินเผื่อ
ปลาน้องซาปลาน้องซาพ่อใหญ่สาครับมื้อนี้ <laughs> เอาลงมือครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์นำเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ขอบคุณหลายๆครับ
กินก่อนอีก กินก่อนหมู่
อืม
เนื้อขาวแท้
หืมก็เดี๋ยวว่าน้องวุ้นสิซิมแจ่วบ่แม่นบ่
อืม ข้าวยังร้อนอยู่เลย
หืมบ่ดำอุ่นใหม่ๆเนาะอยากให้ลูกพากันกินข้าวแซ่บครับ นี่ซิมแจ่วปาด <laughs> บ่แม่นบักพริกเด้อครับ มันแดงมะเขือเคือ
มื้อนี้จักโล
หืมพันโลครับ
เอื้อวายเด้
พะโล้จ้า
พันโลกจ้า
หนึ่งเห็ดนางฟ้า
เป็นห่วง อื้อ แฮ่งว่าไผสิกินเห็ดน่ะต้องเป็นนางฟ้าแท้
มะถั่วถั่วแปบ
ถั่วลันเตา
คือถั่วลันเตาแรง
หืมยื้อเอาครับจำแง่งโหลดบ่เผ็ดดอก
เหมือนเห็นพ่อดำเอากะปูมาอยู่นะ
นี่กระปูก็มีครับหนึ่งกระปูโอ้บ่แม่นจีกระปูดองอืมเบิ่งเนื้อปลาขาวโอซัวอืม
ตอนนั้นหนูสิได้กิน
นี่ เพื่อพี่น้อง
อื้อหือ
นี่จ้ะเนื้อขาวขาวขาวส่ำข้าวพร้อม
อืม คือมันนะครับ บ่แม่นคือกะปู
อิหยังมันพ่อดำ
แกะอ่างพี่อ่างน้องนะครับกะปูดองเฮา
ข้าวปูจีบ่แม่นบ่
อืมกะปูจี
กระดอง
ทางติบน่ะปิดไว้เนาะเอาขึ้นมาให้มันเย็น
นี่จ้ะ
อืมเขาจำเลยครับบาดนี้
เกลือ เกลือธรรมชาติ
บ่บ่ต้องใส่เกลือปูพอดำดองเลยครับซีมังกร
อืม ดองแล้ว
อืมคักแต่แจ่ว
หอม เค็มปี๋
<laughs> ปูดองน้ำปลา
เค็มจริงๆนะเนี่ย
เอา
เรื่องจริง
จำแห้งโพดบ่จ๊ะ
ปกติพ่อดำเฮ็ดแซ่บแม่นบ่
อืม เบิ่งกลางไผมันนะครับเด้อ บ่สามารถเบิ่งให้กันได้ อืม
อืม คือใหญ่แท้
แซ่บสะใจดีเพิ่นว่า
อย่าว่าในตอนนั้นน่ะ เพื่อพี่เพื่อน้อง
อยู่อีสานบ้านเฮาเพิ่นว่าแนวอยู่แนวกินแซ่บ
แซ่บจ้ะ
แม่น
แซ่บแรง
โดยเฉพาะปลาข่อใหญ่ปลาข่อใหญ่ลมหนาวจักหน่อยนี่พี่น้องเพิ่นดูดซานี่แฮ่งสิหลายครับ
พ่อดำในชนิดปลาไหนแซ่บ
เอาก็แซ่บเบิดทุกปลาแหล้วครับครับว่า
นู่นน่ะเอียน
ปลาเอียน
หรือ หรือปลาไหล <laughs> ปลาเอียน
อืมสะใจบ่ครับ
อื้อหือ ชนกันแล้ว
อยากชนกันจักหน่อย
แต่ที่น้องวุ้นกินมาบ่เห็นสิมีก้างสักอันเลย
มันตัวใหญ่ครับ
บ่แม่นมันเดะพ่อดำ ปลาข่อ
อืม ปลาข่อใหญ่ครับบ่ทันฮอดเดือนสามเดือนสิบสองปลาข่อใหญ่ก็มาฮอดก่อน
ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้ว
อ้าว มาฮอดไส
มาฮอดมุกดาหาร
ทางบ้าน
ข้ามแม่น้ำโขงมา
น้องวุ้นว่าบ้านพี่บ้านน้องน่ะบ่มีกิน มื้อนี้ก็ต้องกินเผื่อแล้วล่ะ
กินเพื่อ
เผื่อก็ทุกคลิปจ้ะ
โดยเฉพาะแจ่วมะเขือเคือเนาะสุดยอด
มักปานนั้นบ่ พ่อดำก็ตอบว่า ถ้าบ่มักก็บ่กินดอก
บ่ทันตอบเลย
น้องวุ้นมโนไปเอง
หมายถึงว่าในใจ
แซ่บๆยามมื้อแลง
อุ๊ย
หวานนะ เอาอีกบ่เขา
หวานเป็นลม
ขมเป็น
ขมเป็นเครื่องแอลกอฮอล์
อื
<laughs>
ม
อืม ผักหวาน
ยุบตำบักถั่วปีเด้เนาะครับ ปิ้งปลาข่อ ตัวใหญ่ ไส้ใหญ่
อืม เอาก่อนเลย
หนึ่งเฮ็ดนี่เอาไหม
แกะปีกก่อน ปีกเพิ่นว่า <laughs> ปลามีปีก
หืม เมืองพอดำเอาเนี่ยออกให้ คำหนึ่ง อื้อหือตัวใหญ่กินสามคนก็ยังบ่อยากเบิดครับกำลังเบิดเครื่องตัว
ยังบ่อิ่มนะเนี่ย
อืม
ท้อง
ปักมือ
ท้องยังฮ้องอยู่เลย
บ่เอาจัดครับ แซ่บๆนี่
จริงจริงจริงก็กินต้มมาม่ามาแล้ว
หลุดมา นี่แซ่บครับบาด
จริงจริงกินต้มมาม่ามาแล้วแต่บ่อิ่มกินนำบ่าวดำต่อ
กินตั้งสามห่อเลยนะน้องวุ้น
ครับวางแซ่บ มันขมในน้องวุ้นเด้ ใส่ปลา
มัน
พ่อดำต้องขี้ตั๋วอีกแล้ว
เบิ่งพ่อดำชิมก่อนครับ
เดี๋ยวก็บอกว่าเด็กน้อยกินบ่ได้
แม่นมันขมเฮ้ย เด็กน้อยกินบ่ได้ครับ
น่ะบอกแล้ว
แม่นอยู่บ่พี่น้อง
อืม ถ้าพี่น้องตอบว่าแม่นเด้ หน้าแตก
อื้อ ไข่ปลาข่อ
อืม ข้าวโรยเกลือ
ขมลำ ปูดองขายบ่ออกเลยมื้อนี้
อันยังขายออกกว่าหมู่
ปลาข่อใหญ่
แต่น้องวุ้นว่าข้าวเดะ
<laughs> แม่น
ข้าวนี่ขาดบ่ได้เด้อจ้ะ ไผบ่กินนี่คือ คือแบบ โตแห้ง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 นี่เด้อจ้ะ สำหรับคนบ่กินข้าว
เพราะฉะนั้นต้องกินข้าวแม่นบ่
แม่นจ้ะ
กินหลายคือน้องวุ้นก็อ้วนครับส่ำกันแล้วก็พ่อดำ น้องวายก็กำลังครับ เพราะว่าเพิ่นได้พี่น้องมาเป็นกำลังใจเด้
น้องวายอวบ
จะขากเดะ
น้องวายนะให้น้องวายจ่อยซะให้น้องวุ้นอ้วน น้องวายจึงกินข้าวหลายเนาะ ตับมันนี่กินได้อยู่เด้อครับ
ย้านขม
โอ้ยขมลำอีหลีแล้ว
พึ่งเห็น พึ่งเห็นก้างเป็นตอนแรก
เห็นบ่ ต้มใส่มดแดงก็คักได้ปลาข่อใหญ่นั่นนี่
มดแดง
อืม
แต่ช่วงนี้มันบ่ค่อยมีเดะ
นี่แหละครับแซ่บๆของคนอีสานบ้านเฮาคือข้าวเหนียว นึ่งใหม่ๆ นึ่งใส่ไฟถ่าน เบิ่งหัวมัน
จองตา
เอาเลยครับหมางเลยครับ จัดให้เออวายนำแน่พูละดวง
พูละดวง
สิได้มีตาทิพย์
เอาบ่ ซีน เนื้อมัน
อืม
คนอีสานนี่มีบุญคู่เดือนนะครับ โอ้วางนี้มันคือกลางหลายแท้เนาะ ขอหยาดใบจักหน่อยครับ
อืม
หยาดมันคาคอ มื้อเช้านี่ก็ทอดปลาอยู่ ทอดปลาคาคอมื้อเช้า
ปลาคาคอคือหยัง
กระดูกมันนั้น
หือ
มันคาคอ
ก้าง
อืม
<laughs> ปลามีกระดูก
เอาแล้วบาด
<laughs> เอ้า ก็เพิ่งเคยเห็นเนาะว่าปลามีกระดูกเว้ย
เอาอีกบ่ครับข้าว
เอ้า น้องวุ้นก็เคยเว้าบ่แม่นติ
ก็เคยอยู่จ้ะ แต่ช่วงนี้บ่ค่อยเว้าแล้ว
อืม ข้าวขายดีครับเอ้าเบิดปันใหญ่อีกปันนี้พอเด้อบาดนี้ <laughs> ย้านข้าวเบิดบ่เพิ่นว่าบ่ครับข้าวยังหลายอยู่เต็มเล้า ขาดแต่กับ
น้องวุ้นว่าเต็มหน้ามากกว่า
พี่น้องมาก็เอากับมานำครับ อืม บ่มีไผกล้ากินเลยตับ
หวานอยู่บ่จ๊ะ
น้อย แซ่บครับ
แซ่บส่ำใด
แซ่บจนหลงทางเมือพู้นแหล้ว
ทางเมือนี่คือตรงไปเด้อจ้ะ
อืม บ่อยากคิดเลย
ลองตรงไปติครับ คันบ่เจอดอนผีประสา อืม น้องวุ้นได้กินแล้วบ่ตาปลาข่อ อืมเนื้อมันเอาไหมคนจ่อยครับ
ยังจ้ะ ยังบ่กินเลย เอาออกให้แหน่ เอาออกบ่เป็น
ครับ ในวางนี้มันพี่น้องอาจจะรู้จักอยู่ครับในแก้ม
เนื้อ
อืมเนื้อมันนี่
เอ้า นึกว่าสิมาให้กันกิน
เอาน้องวุ้นน้องวุ้นว่าอยากกินตา เอาเนื้อเนื้อมันหลายอยู่ <laughs> เอาได้แม่
กินตาปลา
ก็เลยอยากกินหัวน้ำหมูบัด เอา ตามัน
อยู่ไหน
อยู่หั่นแหละ
<laughs>
ซีนแก้มครับ
อ้าว แล้วคือบ่เห็นล่ะ อ๋อ อยู่ข้างเทิง อุ๊หยอกจ้ะน้องวุ้นกินแล้ว
อื้อน้องวุ้นกินแล้ว
ให้เอื้อยบายโลด กินบ่
แป๊บหนึ่งเด้อ ก้าง
บ่กินบ่
โอ้ตัวใหญ่ๆนี่ก้างบ่ค่อยหลายเดะแหละพ่อดำว่า
น้องวุ้นเห็นสองอัน
เนื้อก็หวานเนาะปลาตัวใหญ่ น้องพ่อใหญ่สาเด้อครับ
โดดลงไปก็ระวังแหน่เด้อจ้ะ
อืม
อื้อหือขืนทองมันครับ
แล้วทำไมตอนมันสิเบิดจ้างมันคือหลายแท้
<laughs> เล็มกันยังวะ <laughs> มาเล็มนำกันครับ
เฮ็ดขายออกอยู่เด้อ
แม่น นั่นๆๆๆๆๆเฮ็ดบ่ทันตาย ว่ามันนึ่งหึงอยู่เดะน้องวุ้นเอ้ย
บ่
เอาหยังครับเอาผัก แซ่บผัก
เอา
อิ่มอยู่บ่ ข้าวยังอยู่เดะนี่ปั่นหนึ่ง หึ
พอได้แล้วปั่นหนึ่งเนี่ย
หึ
อิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้วจ้ะ
โอ้ติ๊บข้าวติ๊บบักใหญ่หนึ่งถือมา <laughs> สามคนกินก็บ่เบิดครับ ติ๊บใหญ่ๆ
เล็มเห็ดก่อน
<laughs> เอาเล่มบ่ พ่อดำว่าอิ่มแล้วเดะ
อืม อิ่มแล้วจ้ะ
เนื้อเป็นเนื้อเลยเนาะ อื้อหือ เอาเพื่อพี่เพื่อน้องครับ นี่ ยุบใส่ทั้งเห็ดนี่ จำแจ่วคักๆนี่รีบหัวปูมือ <laughs> เอา
เผื่อ เผื่อเด้อจ้า เผื่อเห็ดพี่น้องก่อน เผื่อทางพี่น้องบ่มี
อืม
เพื่อเห็ด เพื่อปลา แล้วก็เพื่อผัก
แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่เข้ามาติดตามดูแลเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะ บ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นกำลังใจให้คือกันครับหรือว่าพี่น้องที่ซอยสนับสนุนซื้อสิ่งซื้อของให้เป็นการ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 ไว้วางใจการไว้วางใจที่สั่งของบางคนมันก็โอนเงินมาแต่หลายมื้อแล้วครับบางเทื่อสินค้าหรือว่าของเราอาจสิยังบ่มีพี่น้องก็ต้องท่าแหน่เด้อครับเด้อ
ขอบคุณ
ลางเทื่อก็ลืมส่ง <laughs> เป็นไปเบิดนั่นแหละครับหลายเวียกหลายอย่างเนาะ
มื้อนี้ก็ไปส่งของให้แล้วเด้อจ้า
ครับพี่น้องผู้สั่งแคบหมูบ่ว่าสิไข่มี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 มาใหม่นี่คือเป็นทางซี้นแห้งครับซี้นแห้งนี่จะเป็นทางซี้นหมูซี้นงัวหรือว่าสิเป็นทางหอยเดือขมอำลำครับเดี๋ยวจักมื้อพ่อดำสิเอามากินให้พี่ให้น้องเราเบิ่งครับหอยเดือแซ่บๆใส่กับแจ่วมะเขือเคือนี่โลดบ่ แซ่บครับแจ่วมะเขือเคือก็ได้เอ้าเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อดำด้วยเด้อครับเด้อ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนามีแต่คนฮักคนแพงครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ